สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pinky mozart channel นะครับ วันนี้อยู่กับพัดลมฮาตาริรุ่น HT-S18M2 นะครับ เป็นพัดลมที่ทำตัวเหมือนกับรุ่น HE-S18M1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละเบอร์กันเลยครับผม สำหรับพัดลมรุ่นนี้จะมีการปรับระดับได้ถึง 3 ระดับเลยนะครับจากระดับความสูงของพัดลมนะครับ จะปรับปุ่มปรับระดับที่อยู่ที่ด้านหลังของพัดลมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาจะปรับระดับให้ดูนะครับ อันนี้คือระดับที่ 1 นะครับ หลังจากที่ผมกดปุ่มความสูงแล้วนะครับ นี่คือการปรับระดับเป็นระดับที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระดับสูงสุดกันเลยครับผม ณ ตอนนี้นะผมก็ได้ปรับระดับเป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละเบอร์กันเลยครับผม เดี๋ยวเริ่มต้นที่เบอร์ 1 กันเลยครับ อันนี้ผมเปิดเบอร์ 1 อยู่นะครับ อันนี้คือเบอร์ 2 นะครับ อันนี้คือเบอร์ 3 นะครับ